ว่าผมมีความมีมุมที่ดุร้ายขึ้น
โอ้ Running Man ค่ะลูกยังไงบ้างคะเรา
<chuckles> ครับ เป็นยังไงบ้างเหรอกวางน้อย
วางน้อยหรอ หรือเปล่า
กวางน้อยจริง ๆ ครับ โดนเรียกกวางน้อยทุก อี พีเลยทุกครั้งที่ถ่าย
ทุก อี พีเลยเหรอ
ถ่ายประมาณ ห้าหก คิว โดนเรียกทุกครั้งตั้งแต่คิวแรก
หรอ
กลัวเลย
อืม เราจะไม่คิดสู้หรืออะไรกลายเป็นแบบ
เราสู้แล้ว แต่เราสู้ไม่ได้
หรอ
ครับ ใช่ เราพยายามเต็มที่แล้ว โดน โดนล่าโดนกลั่นแกล้ง
โดนล่า
โดนรังแกโดนหลอกลวง
โอ้ย โอ้ย
รับบทเหยื่อไปเลยครับ
ดูแบบเออดูแบบเป็นเหยื่อหนู
<laughs> รับบทเหยื่อไปเลย <chuckles>
หรอ โหดร้ายอะไรการถ่ายทำคือมันยังไงมันต้อง
โหดร้ายมาก
แย่ง
พี่ ๆ ทุกคนน่ะ
หรอ
ใช่ครับ
ยกให้ที่สุดคือใครสำหรับหนู
<laughs>
หลายสุดในใจ
รับบทเหยื่อไปเลย
เออ
ก็คือถ้าสำหรับผมนะ คนที่
พี่เจฟเหรอ
คือบอกไปแล้วแหละ ตอนกับพี่โอ๊ตกับพี่ต้าห์อู๋เมื่อกี้ใช่
พี่เต้า
อันดับหนึ่งของความเจ้าเล่ห์ให้พี่เจฟเลยครับ
หรอ
พี่เจฟซาเตอร์
อืม
คือ คือเข้าใจนะผมอะ
คือ ใคร
เพราะว่าพี่ ๆ พี่ ๆ ผู้ชายส่วนใหญ่อะเขาก็เล่นเกมกันใช่ไหมแล้วแบบคนที่เล่นเกม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมี ความคิด มี strategy อะไรที่แบบ คนเล่นเกมเขามีอะ
อืม
ใช่ คือผมอะก็เล่น แต่ว่าอาจจะเล่นไม่เก่งเท่าพี่ ๆ ใช่ พี่ ๆ เขาแบบ รู้ คือเขาคิดไปไกลอะ เขามอง มองภาพลึกอะว่าเขาจะต้องเล่นยังไงให้เขาชนะ เขาจะต้องหลอกยังไงคนอื่นถึงจะเชื่อ หรือว่าจะหักหลังกันจังหวะไหน
แต่ดูพี่เจฟเหมือนเขาแบบนิ่งๆลูกนะมัน
โอ้ ความ
เขาไม่น่า
ผมก็ไม่ ไม่คิดว่าพี่เจฟจะ
กันสเต็ม
ว้าว ขนาดนี้ เขาจะแบบว่าเก่ง พ อันนี้ชมนะครับ เจ้าเล่ห์แต่เก่ง
เออ
เก่งจริง
อืม
ไม่ แล้วก็ไม่ใช่แค่พี่เจฟด้วย พี่ ๆ ทุกคนแหละ พี่โอ๊ตนี่ก็ทำเป็นถ่อม ทำเป็นถ่อมตัว ตัวตึงเหมือนกันนะครับคนเนี้ย แรงเยอะ วิ่งเร็ว เจ้าเล่ห์ไม่แพ้ใครเลย
ไม่มีใครยอม
แสดงว่าทุกคนคือเจ้าเล่ห์กันหมดเลยเหรอความเอาชนะเรื่องเนี้ย
เราเล่นกันหมด อยากจะเอาชนะกัน
ยกเว้น ยกเว้นผม
เออ
อ๋อเฮ้ย เดี๋ยวรายการออนหนู จะลุกขึ้นหนูที่สุดหรือเปล่าเออไปพูดในนี้
ผมก็มี ผมอะมีบ้าง แต่ว่า
ไม่
คือไม่ คือไม่สู้พี่ ๆ เขาอะ คือไม่ร้ายเท่าพี่ ๆ คนอื่น
อะไรอะเพราะอะไรเราแบบว่าเกรงใจพี่ๆหรือว่ายังไงคะ
เออ
ไม่ได้เกรงใจหรอก
<laughs>
<chuckles> ก็ อ อ้าว
ดูเหมือน
เกะ คือถ้าเรามัวแต่เกรงใจอะ เราแพ้หมดทุกอย่างแน่
มันแพ้เออ
เพราะฉะนั้น
แต่เรามีชนะใช่ไหมลูก
มีไหม
มีบ้างมีมีชนะ
เออเห็นไหม
แต่ว่าชนะอันไหน ใช่ อันนะ ชนะอันไหนมากกว่าครับ เพราะว่าคือในรายการก็จะมีทั้งที่มันเป็น mission เกมแบบ mission เกมย่อย แล้วก็มี Name Tag ที่ดึงรายชื่อ ใช่ไหม ผมจะชนะอันไหน คือมีชนะแหละ แต่ว่าชนะอันไหนให้ทุกคนรอดูนะครับ
หรือว่าบาง อี พี เราจะเห็นหนูในมุมที่แบบว่ามีแบบพลิกไหมมีใช่ไหมไม่ใช่ว่าเออ
มี มี มีครับ ไม่ใช่ว่าผมยอมอย่างเดียวนะ ผมก็สู้นะ
อ๋อ
ที่พี่บอกว่าผมวิ่งเร็ว ผมก็คิดว่า
เร็วไหมเท่าพี่โอ๊ต
ผมว่าก็ คือเรื่องแรงอะอาจจะ ไม่สู้พี่ ๆ คนอื่น แต่ว่าเรื่องวิ่งเร็ว ผมว่าผมก็วิ่งเร็วพอตัว
อ๋อ
วิ่งเร็วอยู่พอสมควรครับ
เออ
วิ่งเร็วอยู่เห็นเห็นเราบอกว่า
วิ่งเร็วอยู่เท่ากับ
เห็นเราบอกว่าหนูแบบวิ่งเหนื่อยทุกครั้งที่แบบเข้าเลยอะไรเงี้ย
เหนื่อยเหนื่อย
ใช้พลังแค่ไหนอะ
เหนื่อยจริง ๆ ครับ คือตั้งแต่ อี พี แรกแล้ว อี พี แรกรับเหมือนเป็นการรับน้องเลย วิ่งจนแบบวิ่งต่อไม่ไหวแล้วอะ รายการนี้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ วิ่งจนแบบขาคือล้ามาก ก้าว จนหอบ จนเหงื่อแตกแบบหอบจริง
อืม
ใช่ ขนาดนั้นเลยครับ
เราเราวิ่งหนักขนาดนั้นพอหลังจากแบบถ่ายเสร็จแล้วเราต้องไปทำอะไรเพื่อให้ฟื้นฟูร่างกาย
กายภาพไม่ต้องหรอกหนูยังเด็กอยู่
นอนครับ
นอน
นอน
กลับไปนอน กลับไปแล้วแบบ กลับ คือกลับไปบางทีอะถ่ายเสร็จกลับไปหมดแรง กลับไปไม่อาบน้ำด้วยเพราะอาบไม่ไหวครับ
อืม
ก้าวไม่ไหวแล้ว
ปกติเขาไม่อาบหรือเปล่า
<chuckles>
แรงมาก
ก็จริงครับปกติก็ไม่ค่อยอาบหรอกแต่
แรง หนูต้องแก้ข่าวนะอาบทุกวันวันละสองครั้ง
ไม่ <chuckles> มันอาบรอบเดียว
เอาไม่จริงเหรอ
<chuckles>
เออ
อืม แต่มันเหนื่อยจริง ๆ แต่ว่าคือ แต่ต้องให้เลยนะครับ ความ ครีเอต ของเกมของเขาอะ ของแต่ละ mission น่ะ ผมให้เลยมันสนุกมาก แล้วก็มันมีอะไร แล้วบวกกับความ ความ เรียกว่า entertain เก่งของพี่ ๆ Host อีก หก คน แล้วก็มี Special Guest อีกหลาย ๆ ท่านน่ะ อันเนี้ยให้เลยครับ สนุก รายการสนุกจริง ๆ
แต่ว่า
ใช้กำลังหรือปัญญา
และ แล้วแต่วันครับถ้านอนพอถ้านอนพอผมว่ากำลังผมก็พอสู้ได้นะ
อ๋อ กำลังก็มี
เพราะว่ามันมีเกมที่ใช้แต่กำลังก็มี และผมมีซีนโชว์พลังอยู่
อ๋อ
เราสูสีกับใครคะเรื่องพลัง
พี่อิง <laughs>
ไม่ใช่พี่เจฟหรือไม่ใช่พี่ต้าอู่นะไม่ใช่พี่โอ๊ตอะไรใช่ไหม
โอ๊ย ดูขนาดตัวสิ ครับ
เอาไปสู้กับพี่
พี่โอ๊ต พี่ต้าห์อู๋ พี่เจ พี่เต ตัดไปเลยครับผมสู้ไม่ได้
เออ พี่เข้าแมน
พี่อิง พี่สู้ได้ครับพี่
สูสี
แต่พี่เผือกอะ
พี่เผือกเขาน่าจะแรงเยอะเหมือนกันนะ
ผมว่าพอได้อยู่
อ๋อ
คือยังไม่รู้ว่าใครแรงเยอะกว่ากัน แต่ผมว่าผมอะพอสู้พี่เผือกได้ ในบะ ในบางเกมถ้า
อ๋อ
หนึ่งหนึ่ง นะครับสู้ได้บางเกม
เออ
ก็เรียกว่าสูสีอยู่มีคนให้เราสูสีอยู่
เออ ดูสีอยู่
ใช่ <chuckles> ภูมิใจมาก พี่อิงเป็นผู้หญิง พี่เผือกก็
ยังไงพูดดีๆนะ
เป็นพี่
เป็นพี่รุ่นพี่
ที่ ที่โตที่สุดครับ
อ๋อ
ใช่ ภูมิใจมากที่
ไม่ใช่เขาอายุมากใช่ไหม
ร นิดหนึ่ง ครับ <laughs> ภูมิใจเลย
เออ
ภูมิใจมาก สู้ สอง คนนี้ได้ ภูมิใจจริง ๆ ครับ
อ๋อสู้สองคน
แต่ว่าแต่ว่ารายการนี้ก็คือเรียกว่า
<chuckles>
guest แต่ละคนที่แบบได้เห็นกันบ้างก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลยครับ ตั้งแต่ อี พี แรก
อ่า
อี พีสอง สาม สี่ ห้า เนี่ยที่เราถ่ายกันไปแล้วครับ แต่ละ อี พี หน้าไม่ซ้ำแล้วแต่ละคนคือตัวท็อป
ไม่สาม
ๆ ทั้งนั้นเลยครับ
ซุปตาหมดเลยเหรอ
เราสู้เราไหวไหมลูก
ซุปตาร์หมดเลยครับ
อืมสู้ไหวสู้เราไหวไหมหรือ
เราสู้เราไหว
ต้องถามว่าเราสู้เขาไหวไหมครับ
เราสู้เขาไหวไหม
คือ Guest แต่ละคน
นี่ระดับแต่ละคน
ใช่ คือ เกย์แต่ละคนมาบางคนก็กล้ามเบ้อเร่อ บางคนก็ตัวสูง บางคนก็เร็วมาก บางคนก็ฉลาด อย่างเงี้ย เข้ามาแล้วเรา อืม แบบเป็น Host ยังไงก็ไม่รู้ครับ
ภาพที่เราเห็น
เป็น Main Host ได้ยังไง
ภาพที่เราเห็นกับเป็นช่วงตามกับมันแข่งมันมันแตกต่างกันยังไงเพราะเราก็เห็นว่าพี่เขานั่นกันนี่แต่พอมาแข่งจริงยังไง
อืมบ แข่งจริงทุกคนจริงจังมาก
ไม่
ทุกคนแบบงัดอะไรก็ตามที่ทุกคนมีออกมาใช้สู้กันนะครับ
อืม
รู้สึกว่า อ้อ ดีเนาะรายการเนี้ย รายการนี้แบบว่าทำให้เราเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวทุกคน ทำให้เราได้เห็นว่า
เขา
ในเวลาที่เขาจะต้องเอาชนะจริง ๆ อะ เขาจะสู้คนอื่นยังไง
เขาไม่ได้หยอกกัน
มุมมองมุมมองตอนแรกที่เราเจอเกสสมมุติว่าเป็นใครสักคนที่เราผ่านมาห้าที่เราถ่ายมาเนี่ย
อืม
เจอใครดี
มุมมองแรกแล้วก็พอ
อืม
เจอใครดี
มุมมองตอนจบ
ดูดูดังเออ
เปลี่ยนไปเยอะไหมแต่ละคน มีคนไหนที่สามารถแบบเล่าให้ฟังได้
คือ
เออเล่าให้ฟังได้ใครเอ่ย
ว่าโอ้ เออ ไม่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 ใครเอ่ยไม่
ไม่ใช่
แค่แค่ว่าเอ้ยตอนแรกนุนิวคิดว่าเขาเป็นแบบนี้พอจบอะไรเงี้ย
หนูจะหลุด เออแต่พอมาแข่งปุ๊บอุ้ยไม่ใช่เลยนี่ว่าเห็นมันต่างกันเลยอ่ะใครอ่ะ
อืม ที่เล่าให้ฟังน่ะ ว้าว
อืม
อืม มีอยู่ หนึ่ง คนครับ ผมโดนหลอกแบบสุดๆ
หรอ
โดนหลอกแบบเชื่อไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ้ย
แต่สรุปคือเขาหลอกเราแบบได้เนียนมากเลยครับเป็นคนที่ไม่คิดว่าเขาจะหลอกเราได้ขนาดเนี้ย
เออ
เป็นคนที่แบบเขาน่ารักใจดีกับเรามาโดยตลอดเลย
เออ
แต่ว่าเขาหลอกเราหน้าตายมากเลยครับ เราแบบจริงจังจนเราไม่มีแม้แต่เสี้ยวหนึ่งที่เราตะหงิดใจกับเขาอะ
เออ
ว่าเขาจะหลอกเราได้ขนาดนั้น
ใช่
เอออ่ะงั้นพี่ให้ฝากบอกเขายังไม่ต้องบอกว่าเป็นใคร
เขาคนนั้นคือใคร
เออ ว่าถ้าแบบอยากบอกเขาตอนเนี้ยว่า
ฝากบอกเขาอยากบอกอะไร
เอ่อ ที่เพิ่งถ่ายไปเร็ว ๆ นี้นี่แหละครับ
อ๋อ
บอกเลยว่า อื้อฮือ คนนั้น คุณ
ผมเจ็บแสบ
เธอคนนั้น
เฮ้ย
เธอคนนั้นที่หลอกเรา
อักษรย่อ
เออ
เธอหลอกเราได้อย่างแนบเนียนมาก แล้วเธอทำร้ายจิตใจเรา เธอต้องมาง้อเราด้วยเลยนะ
เอ้ย
ว้า
เออ
<chuckles> เธอคนนั้น
เออ
เออมาหลอกให้เราเชื่อใจ
เธอคนนั้นที่เป็นพี่เรา
เอาเอาละ
ที่เรานับถือ
อืม ใช
เออ่ ตอนนี้ถ้าเจอถ้าเจอเราจะทำหน้าใส่เขายังไงถ้าเจอข้างนอกเนี่ย
แต่ถ้าเจอยังไงอยากบอกอะไรเขา
ก็งอนครับ ก็จะบอกว่า ยังจำได้นะที่เธอหลอกเราวันนั้น ตอนถ่าย Running Man Thailand
เออ
อืม
บอกว่าจะโดนหลอกบ่อยไหมลูกใครหลอกหนูเยอะสุดใน
โดนหลอก
host ทั้งหมด
ทุกคนแหละครับ
เอาเยอะสุดเอาเยอะสุด
เยอะสุดเหรอ เยอะสุดน่าจะเป็น พี่เจฟกับพี่
อยู่นี่
พี่เจฟกับพี่โอ๊ตครับ
หรอ หรอทำไมอ่ะ
เออ
คือผมว่าพี่เจฟ พี่เจฟอะใช่เลยอันดับหนึ่ง
พี่เจฟเขาเหมือนไม่ดีนะ
เขาเล่นเกมเก่ง
เขา
เขาเล่นเกมเป็น
เขาคือเทพบุตรของแฟนๆโอ้
เออเขาศิลปินเขาเออเขาเป็นดูแบบ
ใช่ แต่ว่าลึก
ไอ้นี้นะ
ๆอะ
ยังไงล่ะยังไงล่ะอ่ะ
หนูแบบเออแบบ
เขามี เขามีอีกด้านหนึ่ง
เทวดาแบบ เอ้าเหรอ
ด้านที่เขาเล่นเกม
เดี๋ยวอ้าวแรงมาก
เขามีเยอะนะ
โหรอ
อ๋อ เจฟ ซาตานเลยเหรอครับ ไซตาน <chuckles>
ปวดไปไหมไม่ใช่เซตานสตานได้ไหม
ซาตานเลยเหรอครับ
เออเมาซีเมาซีพี่เจมยังไง
ไม่รู้อ่ะ เออเขาเมาเมาหน่อยสิ
พี่เจฟ ก็พี่โอ๊ตบอกว่าเป็นหมาจิ้งจอก เป็นคิสึเนะ
เออหมายจิ้งจอก
ผมให้จิ้งจอกเก้าหางด้วย
โอ้
อืม
เขารอแบบ
เก้าหัวด้วยครับ <chuckles> เกาหางเกาหู
คือเขายังไงเก้าหัวเก้าหางคือรอเลยอย่าเผลออย่าอะไรหรอ
อือฮึ คือแบบ
คือจะปกจะ
คือตอนในใน
กัดจะชาก
ใน ในเกมอะ คือเขาเป็นแบบเหมือนอยู่จุดบน ๆ ของห่วงโซ่อาหารเลยอะ
โอ
แล้วแบบบางทีแค่เห็น
้
คือแค่เห็นหน้าเขา คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่
อืม
ว่าเขาวางแผนอะไรไว้บ้าง
อืม
แล้วแบบตอนจำได้ตอนนั้นเล่นเกมอยู่ แล้วผมแอบกลัวพี่เจฟนะ เพราะว่าเขาเดินมาแล้วเขาเหมือน มีใครเคยดูอนิเมะ Solo Leveling บ้างไหมครับ คือ
อ่า
อืม
เขาเหมือนพระเอกเรื่องนั้นเลย
เอ้
ที่แบบมีออราดำแผ่ออกมารอบ
ย
ๆ แล้วก็หน้านิ่ง
โอ้โห
ๆ เท่ ๆหล่อ
เออ
ๆ หน้าคม ๆ อย่างเงี้ย แล้วมีออราแบบความร้ายกาจโผล่ ผ แผ่ออกมา เขาเป็นแบบนั้นเลยครับ
หรอ
เหมือนพระเอก เขาเหมือนซงจินอู
อย่างอย่างตอนแรกที่เจอก่อนหน้าเนี้ยอุ้ยพี่เจฟพระเจ้าเจฟอย่างนั้นอย่างนี้พอตอนนี้เรียกอะไรเรียกพี่เจฟว่าอะไร
เออใช่ เรียกว่าบุตร
น้ำเสียงในการเรียกพี่เจฟ
ห้าสี่สามสอง
น้ำ เสียง อะไรอะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเรียกเมื่อก่อนเวลา
พี่เจ
โอเค
นิวเจอพี่เจฟเรียกเรียกพี่เจฟว่าอะไร
ครับ
ก็พี่เจฟ
เออแล้วตอนนี้ล่ะ
แล้วตอนนี้อะขอเรียกยังไง
อืมพี่เจฟ <laughs> เราเล่นนะ
เออเรา
<laughs> เรายังรักกันดีทั้ง เจ็ด คน <chuckles> ไม่ช่วยให้เรา ไม่ช่วยให้เราสามารถชนะเกมในรายการนี้ได้เลย เพราะว่าพี่อิงยังโดนเลยครับ พี่อิงที่เป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวก็โดน
อ๋อ
เนี่ย เนี่ย
อาจจะเขาอาจจะแบบว่านุนิวเด็กน้อยไงไม่ไม่เลย
ไม่ครับ ทั้งหมดเลย ทั้งเด็ก ทั้งผู้หญิงทั้งคนแก่ทั้งทุกคน
ก็ไม่เอ็นดูไม่ตาย
หมดเลย
อ๋อไม่ไม่นี่เลยโถ Running Man ให้อะไรกับนุนิวบ้างลูกอะ
ให้เราแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหนึ่งสเต็ป
เออ อยู่ในวงการได้แบบแข็งแกร่งเนาะ
ครับ ใช่ ทำให้เราแบบว่า ผมว่าผมมีความ มีมุมที่ดุร้ายขึ้น
เออ
อะไรนะครับ
ดูร้ายเลยเหรอลูก ดูร้ายจากพี่เตปะ
พี่เตเหรอ ผมว่าพี่เตอะ ไม่ได้ดุร้ายนะ เขาแบบ คือเขาอยากเอาชนะจริง ใช่ แล้วเขาบ้าพลังจริง เขากับแรงเยอะจริง แต่ว่าเขา ผมยังสัมผัสไม่ได้ถึงความเจ้าเล่ห์ หรือว่าหลอกลวงเก่งขนาดนั้นน่ะ แต่ไม่เลยเหรอครับ หรือว่าผมยังไม่เห็นเหรอ?
ไม่ไม่ไม่พี่เจไม่เจ้าเล่ห์
อาใช่ พี่เจไม่เจ้าเล่ห์พี่เจไม่เจ้าเล่ห์
เออพี่เจไม่เจ้าเล่ห์พี่เจก็อะไรก็ไม่รู้เนาะ
อืม เขาก็ อา คำชมจริง ๆ ครับ คำชม
เออ
อืม
เออ
ดีว่าราวี หนึ่งสเต็ป ใช่ ดีว่าราวีสอนให้ผมสู้คน
อ่าแล้วอันนี้
แต่ว่าอันนี้สอนให้ผมดุร้าย ขึ้น
จบสองรายการนี้ก็คือ
สู้คนแล้วดุร้ายเลยครับ เกรี้ยวกราดได้เลย
เป็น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 ช่วงเวลาที่ดีเนาะลูกเนาะ
เป็นเป็น
ดี <chuckles>
เดี๋ยวจะมีไปทัวร์ด้วยใช่ไหมดีว่าราวีลูก
อ๋อทัวร์ดีว่าราวีเหรอครับ มี
ไปไหม ไป ไปไหม มี
มีไหมนะ
ไปไหม
<laughs> มีใช่ไหมครับก็ถ้ามีก็ไปนะครับถ้าเกิดว่าคิวได้ไปอยู่แล้วอยากไป
มี อ๋อ
คิดถึงพี่ๆมากช่วงนี้ไม่ได้เจอเลย
อืม
อืมช่วงก็
คิวหนูคือยังไงปีนี้ลูกตั้งแต่ต้นปีแน่นเอียดยาวไปถึงไหนกลางปลายไปละ
อ๋อก็ คือก็มีหลายโปรเจกต์แหละครับที่ต้องทำปีเนี้ยมี Running Man มีเพลงเดี๋ยวมีมินิซีรีส์เดี๋ยวมีซีรีส์มนต์รักอีหลีแล้วก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตด้วยมีงานอะไรต่างๆอีกงานพรีเซนเตอร์อีกหลายๆหลายๆแบรนด์แล้วก็มี
คอนเสิร์ต
ไปเป็น guest
อ๋อ
ของคอนเสิร์ตของศิลปินท่านอื่นๆด้วย